ต้นเป็นเด็กหนุ่มจากบ้านท้ายซอย พ่อเคยขับรถรับจ้าง แม่ขายหมูอยู่ตลาดเช้า เขาโตมากับกลิ่นขี้หมู แล้วก็เสียงคนตะโกนถามราคาน้ำปลาทุกเช้าทุกวัน ชีวิตไม่เคยหรูหรา แต่หัวใจต้นมันฝันไกล อยากมีชีวิตดีกว่านี้ ทุกวันต้นขี่มอเตอร์ไซค์เก่า ไปส่งของในตลาด ได้ค่าจ้างวันละไม่กี่ร้อย บางวันฝนตก เสื้อเปียกจนหนาวสั่น แต่ก็ยังยิ้มได้ เพราะหัวใจมันยังไม่ยอมแพ้ ถึงมือจะด้าน แต่ใจก็ยังฝัน วันนั้นต้นขี่รถผ่านหน้าร้านกาแฟหรูในอำเภอแล้วเขาก็เห็นเธอ หนูนานั่งอยู่มุมร้าน เสื้อเชิ้ตสีฟ้ากับกระโปรงเรียบๆ แต่ดูแพงจนสะดุดตา เธอกำลังหัวเราะเบาๆ มือถือแก้วกาแฟ แล้วสายตาก็มองออกมานอกกระจก แวบนั้นต้นรู้เลยว่า กูจะจีบผู้หญิงคนนี้ให้ได้ ต่อให้ต้องแกล้งรวยก็เถอะ เขากลับบ้านไปนอนคิดทั้งคืน พลิกแผนในหัวไม่หยุด แล้วก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เช้าวันต่อมา ต้นโทรหาเพื่อนสนิทที่ทำงานเต็นท์รถ ขอยืมรถหรูสักคัน เพื่อนด่าอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ยอมให้ยืม บอก แต่อย่าทำรถเป็นรอยนะเว้ย ต้นหัวเราะแล้วบอก ไม่แตะเบรกแรงแน่นอน กูถนอมยิ่งกว่ามือเมีย เย็นวันนั้น ต้นขับรถยุโรปคันใหญ่มาจอดเท่ๆหน้าร้านกาแฟ มือหนึ่งถือโทรศัพท์แนบหู อีกมือถือกุญแจแกว่งไปมา เดินไปสั่งกาแฟแบบมั่นใจ หนูนานั่งอยู่ที่เดิม เงยหน้าขึ้นมองแล้วหันไปยิ้มเล็กๆ ต้นหัวใจเต้นแรง แต่ทำหน้าขรึมไว้ก่อน แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่แอบนั่งโต๊ะข้างๆ หูฟังเสียงเธอหัวเราะใจแทบจะละลาย สั่งกาแฟเสร็จ เขายกแก้วมานั่งจิบเงียบๆ แล้วก็แอบมองผ่านมุมตา หนูนานั่งคนเดียวไม่มีใครมาด้วย ต้นเลยรวบรวมความกล้าเข้าไปทัก ขอโทษนะครับ เก้าอี้ตรงนี้ว่างไหมครับ น้ำเสียงสุภาพแบบคนมีคลาส หนูนาหัวเราะเบาๆ ค่ะเชิญนั่งได้เลยค่ะ แล้วก็หันไปยิ้มอีกที หัวใจต้นเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ปากก็ยังพูดไปเรื่อย เล่าเรื่องบ้านรวยที่ไม่มีอยู่จริง เล่าว่าพ่อทำธุรกิจส่งออกข้าว แม่เปิดรีสอร์ทบนเขา ตัวเองเพิ่งกลับจากต่างจังหวัด หนูนาฟังไป ยิ้มไป ไม่ได้ซักถามอะไรเลย แต่ต้นไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มของหนูนา มันไม่ได้มาจากเรื่องที่เขาเล่า มันมาจากบางอย่างที่เขายังไม่รู้ และคงนึกไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะหนูนาไม่เคยชอบผู้ชายรวยๆ และก็ไม่ได้โง่พอจะเชื่อทุกคำพูดของเขา แต่เธอแค่รู้สึกว่า คนคนนี้ดูพยายามมาก น่าสนใจดี วันต่อมาต้นขับรถยุโรปคันเดิม มาจอดที่ร้านกาแฟอีกครั้ง เขาใส่เสื้อเชิ้ตรีดจนตึง น้ำหอมฉีดจนโชย หน้าก็ใสแบบไม่ได้ทาแป้ง หัวใจเขาคิดแต่เรื่องเดียว ต้องได้คุยกับเธออีกครั้งให้ได้ หนูนาก็มาจริงๆ มานั่งมุมเดิม เสื้อผ้าดูเรียบแต่ดูดี ลิปของเธอเป็นสีชมพูวาวๆ พอเธอยิ้มแล้วมันสะท้อนแสงแดดจนตาพร่า ต้นเดินเข้าไปทัก พยายามทำเหมือนคนบังเอิญเจอกัน ทั้งที่รออยู่ตั้งแต่10 โมง บังเอิญจังครับ เขาพูดพลางยิ้มแบบแกล้งๆ แล้วทำเป็นสั่งกาแฟอีกแก้ว หนูนาหันมายิ้ม มาคนเดียวเหรอคะ น้ำเสียงเธอนุ่มแบบไม่ต้องเสแสร้ง ครับ มาจัดการเรื่องไร่นิดหน่อยต้นตอบมั่วตามเคยแต่หน้าตาแนบเนียน เธอฟังแล้วพยักหน้าเบาๆ ต้นรีบคว้าโอกาส นั่งโต๊ะข้างๆแล้วเริ่มเล่า ที่บ้านผมปลูกข้าวด้วย มีคนงานช่วย10 กว่าคน แต่ผมยังชอบทำเองมากกว่า เขาพูดไปเรื่อย เหมือนดูละครแล้วจำบทมา แต่ใจจริงอยากให้เธอประทับใจ หนูนานั่งฟัง บางช่วงเธอก็หัวเราะเบาๆ จนต้นเริ่มใจชื้น เธอไม่ได้ถามลึก ไม่ขัด แค่ฟัง และพยักหน้าเหมือนกำลังอ่านหนังสือเบาๆ ต้นยิ่งได้ใจ ยิ่งแต่งเรื่อง จากไร่ข้าวเริ่มมีโกดังส่งออกไปเมืองนอก จนท้องต้นเริ่มร้อง เพราะมัวแต่แอคจนไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า หนูนามองหน้าเขาแล้วยิ้ม ไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยกันไหมคะ ต้นตกใจเล็กๆ ไม่คิดว่าเธอจะชวนก่อน แต่ก็รีบตอบไปครับ ทั้งคู่เดินไปตลาดใกล้ๆร้านกาแฟ หนูนาใส่แว่นกันแดด แต่ต้นแอบมองจนตาแทบไม่กระพริบ เธอเดินแบบสบายๆ เหมือนคนธรรมดา ไม่ถือตัวเลยสักนิด ไก่ย่างร้านเจ้าประจำของหนูนา หอมจนต้นกลืนน้ำลายไม่หยุด เธอสั่งข้าวเหนียวห่อละ5 บาท กับไก่ปีกกลาง2 ไม้ แล้วยื่นให้เขาไม้หนึ่ง กินก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องไร่นาให้ฟังต่อ เธอยิ้มแบบรู้ทันนิดๆ ต้นยิ้มแย่ๆ มือหนึ่งถือไก่ย่าง อีกมือปาดเหงื่อเบาๆ ตอนนั้นเองเขารู้สึกว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงหยิ่งๆอย่างที่เคยคิด เธอกินง่าย ยิ้มเก่ง แล้วก็ชวนคุยแบบไม่เคอะเขิน หัวใจต้นเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะโกหกกลบไม่ไหว แต่เพราะเธอน่ารักเกินต้าน แต่เขาก็ยังไม่กล้าพูดความจริง ว่าที่เล่ามาทั้งหมดมันแค่เรื่องแต่ง เพราะยิ่งคุยยิ่งกลัวเสียเธอไปเลยเลือกจะเงียบไว้ก่อน ตั้งแต่วันกินไก่ย่างด้วยกัน ต้นก็ไม่หยุดคิดถึงเธอทุกเช้าทุกเย็น เขาเริ่มเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จากเด็กตลาดธรรมดาธรรมดา กลายเป็นคุณชายปลอมๆ ตื่นแต่เช้า รีดเสื้อจนแข็งเป็นกระดาน แล้วใส่น้ำหอมกลบกลิ่นปลาเค็ม มอเตอร์ไซคันเก่าถูกจอดทิ้งไว้ เขาเช่ารถเก๋งมาขับทุกวัน แอบไปคืนตอนค่ำ นาฬิกาที่ใส่ก็ยืมเพื่อนมา พอเจอเธอเสร็จก็ต้องถอดเก็บ กลัวเป็นรอย เสื้อผ้าก็วนใส่ไม่กี่ชุด ยืมร้านถ่ายรูปมาทุกอาทิตย์ ต้องซักแล้วรีดมือเองทุกวัน ต้นเริ่มนัดหนูนาไปคาเฟ่บ้าง ไปเดินตลาดบ้าง ไปดูงานเกษตรบ้าง แต่ละครั้งเขาต้องเตรียมบทพูด จำเรื่องราวให้แม่น ไม่งั้นเดี๋ยวหลุด บางวันพูดจนเจ็บคอ แต่ต้องยิ้มให้เหมือนคนรวยที่มีเวลาเหลือเฟือ เพื่อนสนิทเริ่มห่วง มึงจะหลอกไปถึงไหนวะ มันถามตอนนั่งกินบะหมี่ข้างทาง ต้นไม่ตอบตรงๆ แค่บอกกูไม่อยากพลาดคนแบบเธอ มันคุ้มที่จะเสี่ยง เพื่อนส่ายหน้าแล้วถอนหายใจ มันรู้ว่าเพื่อนคนนี้บ้ารักจริงๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น หนูนาก็ยังคุยด้วยเหมือนเดิม ไม่เคยจับผิด บางครั้งเธอถามเรื่องในบ้าน ต้นต้องคิดแผนสดๆ แล้วแถไปได้ทุกครั้ง เขาเล่าว่าบ้านมีคนงาน พ่อแม่อยู่เมืองนอก แต่ไม่ชอบโชว์รวย หนูนาฟังแล้วก็แค่ยิ้ม ไม่ได้ถามลึก เหมือนเธอพอใจแค่ได้คุยกัน บางวันเธอเอาของกินมาให้ ขนมกล่องละ10แต่ตั้งใจเลือกมาเอง ต้นรับไว้ด้วยใจสั่น แล้วก็รู้สึกผิดทุกครั้งที่มองหน้าเธอ ยิ่งเวลาผ่านไป ต้นยิ่งแสดงเก่งขึ้น จนเหมือนเป็นอีกคน เขาพูดได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่ปลูกข้าวยันทำบัญชี ทั้งที่ไม่เคยทำจริงเลยสักครั้ง จนบางทีเขาเองก็เริ่มสับสนว่าอะไรจริงอะไรแต่ง ช่วงนั้นต้นเริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนคนใส่เสื้อรัดแน่นไปหมด แต่ต้องฝืนยิ้มทุกวัน หนูนาน่ารักเกินไป จนเขาเริ่มรู้สึกผิด ทุกคำโกหกมันย้อนมาตีกลับใจ แต่ก็ยังไม่กล้าบอกความจริง เพราะกลัวว่าเธอจะหายไปแบบไม่เหลืออะไรเลย แล้ววันหนึ่ง ตอนที่ทั้งคู่กินข้าวอยู่ริมคลอง หนูนาหันมายิ้มแล้วพูดว่า นานๆทีพาฉันไปดูบ้านพี่บ้างสิ อยากเห็นสวนอยากเจอแม่พี่ด้วย ต้นถึงกับชะงัก ข้าวที่กำลังเคี้ยวแทบจะติดคอ ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เขาพยายามเปลี่ยนเรื่อง แกล้งทำเป็นรับโทรศัพท์แล้วบอกว่างานด่วน แต่หนูนาไม่ลืม พอวันรุ่งขึ้นก็ทักมาอีก พรุ่งนี้ว่างนะคะ จะได้ไปดูบ้านพี่ ต้นนั่งเคาะหัวตัวเองอยู่ในห้องน้ำ คิดหาทางออกแบบลนๆ สุดท้ายเขานึกออก บ้านเพื่อนที่ไม่มีใครอยู่ อยู่ห่างออกไป10 กว่ากิโล เป็นบ้านสวนเก่าๆ รกไปหน่อยแต่พอแต่งให้ดูดีได้ เขารีบไปทำความสะอาดทั้งคืน ปูผ้าใหม่ เอาผลไม้ไปวาง แถมถ่ายรูปติดฝาบ้านให้ดูมีครอบครัว วันนั้นหนูนามาพร้อมตะกร้าของฝาก มีขนมกับผ้าเช็ดตัว เธอบอกเผื่อเจอแม่พี่ ต้นหัวเราะแห้งๆ แล้วตอบแม่ผมออกไปธุระ เดี๋ยวกลับมาคงได้เจอ ในใจเขาร้อนยิ่งกว่าน้ำมันเดือด เพราะแม่จริงๆกำลังขายหมูอยู่ในตลาด หนูนาชมบ้านว่าเรียบง่าย ดูอบอุ่นดี แล้วก็เดินดูต้นไม้ไปรอบๆ ต้นเดินตามหลัง ทำตัวเป็นไกด์นำเที่ยว แต่ตาก็คอยมองถนนกลัวใครผ่านมาเห็น ระหว่างที่เธอหยิบฝรั่งจากต้นขึ้นมากัด เขานึกได้ว่าแม่เคยปลูกไว้จริงๆ หนูนาหยิบรูปจากฝาบ้านขึ้นมาดู นี่แม่พี่เหรอคะ หน้าตาใจดีจัง ต้นกลืนน้ำลายแล้วพยักหน้าเบาๆ ทั้งที่รูปนั้นเป็นแม่เพื่อนเขา ความรู้สึกผิดเริ่มล้น แต่มือไม้เขากลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ ตอนขับรถไปส่งเธอ เขาเงียบไปเกือบตลอดทาง แค่ฟังเพลงในวิทยุแล้วพยักหน้า หนูนาก็ไม่ได้ว่าอะไร แค่หันมายิ้มบางๆแล้วบอกว่าขอบคุณที่พามานะ พอเธอลงจากรถ ต้นมองตามผ่านกระจกแล้วน้ำตาก็ไหลแบบไม่รู้ตัว สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้ คือซ่อนแม่ให้ไกลที่สุด และภาวนาให้เธอไม่เจอ แต่บางอย่างในชีวิตต่อให้ซ่อนยังไง ก็หนีไม่พ้นสายตาของคนที่ห่วงเราจริงๆ เพราะวันถัดมาตอนที่ต้นไปตลาด แม่เขายื่นถุงหมูให้พร้อมถามว่า เมื่อวานเห็นหนูผู้หญิงคนนั้นมายืนใกล้ๆ ทำไมไม่ให้แม่เข้าไปทักเขาบ้างล่ะลูก หลังจากวันไปดูบ้านปลอม ต้นก็แทบไม่หลับ นั่งเหม่ออยู่หน้าบ้านจนฟ้าสว่าง เขารู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่มองหน้าแม่ เหมือนตัวเองเป็นคนหลอกทั้งโลก แม่ก็ไม่พูดอะไร แค่เดินมาแตะไหล่เบาๆ แล้วบอกลูกโตแล้วแม่ไม่ห้ามอะไร แต่คืนนั้นมีข้อความจากหนูนาส่งมาช้าๆ ตัวหนังสือสั้นๆ แต่อ่านแล้วใจสั่น พี่ต้น ถ้าฉันขอแต่งงานกับพี่ พี่จะกล้ารับไหม ต้นอ่านซ้ำสามรอบ ใจเต้นแรงจนแทบหล่นลงพื้น เขาไม่ตอบทันที แต่ก็ไม่หลบพิมพ์กลับไปว่า ถ้าเธอกล้า พี่ก็พร้อม พ่อแม่หนูนาไม่ค่อยเห็นด้วยนัก เพราะรู้แค่ว่าต้นน่าจะรวยแต่ไม่เคยเห็นบ้าน แต่ลูกสาวยืนยันชัดเจน ไม่ต้องจัดงานใหญ่ แค่มีกันสองครอบครัวก็พอ ต้นได้ยินแล้วใจหาย เขาไม่ได้กลัวงานแต่ง แต่กลัวความจริงจะโผล่กลางงาน ช่วงเตรียมงานต้นต้องยืมเงินเพื่อน เช่าชุดเจ้าบ่าว ซื้อของเล็กๆน้อยๆ เขาไม่กล้าบอกใครว่าไม่มีเงินเก็บเลย ทุกบาทที่ใช้คือของคนอื่น แต่หน้าต้องยิ้มให้ได้ ต้องดูเหมือนเจ้าบ่าวที่พร้อมทุกอย่าง วันแต่งงานจัดที่ลานข้างโรงสี มีคนมาไม่เยอะ แต่ก็อบอุ่นพอให้หัวใจเต้น หนูนาใส่ชุดลูกไม้สีอ่อนๆ หน้าสดแต่สวยจนเกินคำบรรยาย ต้นยืนอยู่ข้างเธอ เหงื่อแตกแต่ยิ้มกว้าง เหมือนคนที่ฝันกลายเป็นจริง หลังแต่งงาน ต้นย้ายมาอยู่เรือนเล็กข้างโรงสี เป็นเรือนแยกที่หนูนาจัดไว้ให้ ทุกเช้าเขาตื่นก่อน รดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน แล้วแกล้งทำเป็นเช็คหุ้นในมือถือ หนูนาไม่เคยถามเรื่องเงิน แค่ยื่นแก้วกาแฟให้ทุกวัน แล้วพูดว่ากินก่อนเดี๋ยวไม่สดชื่น ต้นทำทีว่าออกไปดูไร่ แต่จริงๆขี่มอเตอร์ไซค์เก่าแอบไว้หลังตลาด ไปช่วยแม่ขายหมูเหมือนเดิม เขาเปลี่ยนเสื้อกลางทาง พอถึงตลาดก็กลายเป็นคนอีกคน ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเขยโรงสี เพื่อนเก่ามาเห็นยังถามเบาๆ มึงไม่เหนื่อยเหรอวะ ใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้ ต้นยิ้มแต่ไม่ตอบ เขารู้ว่าตัวเองโกหกเก่งขึ้นทุกวัน แต่หัวใจก็เหนื่อยขึ้นเหมือนกัน เขาพยายามเลี่ยงการใช้เงิน แกล้งลืมกระเป๋าบ้าง บอกเงินยังไม่เข้าบ้าง จนวันหนึ่งหนูนาเอาบัตร ATM ให้ บอกว่าใช้ร่วมกันได้เลย เราครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ต้นรับไว้ด้วยมือสั่นๆ แล้วแอบเอาไปกดเงินตอนกลางคืน หวังจะเอาไปคืนทีหลัง แต่เงินก้อนนั้นมันหายไปกับค่าหนี้เก่า ค่าเช่ารถ ค่าชุดแต่งงาน ทุกอย่างที่เขาปิดไว้ พอหนูนาเช็คยอดแล้วเห็นตัวเลขไม่ตรง เธอเริ่มเอะใจ เช้าวันถัดมา เธอถามตรงๆว่า พี่ใช้เงินก้อนนั้นไปไหนเหรอคะ ต้นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่ออกใจก็สั่นเหมือนจะหลุดจากตัว แล้วเขาก็หลุดพูดว่า พี่แค่ยืมก่อน เดี๋ยวจะเอาไปเติมคืนแน่นอน หนูนามองนิ่งๆ ไม่พูดอะไรอีก แค่พยักหน้าเบาๆแล้วลุกไปหั่นผักเงียบๆ แต่หลังจากวันนั้น เธอเริ่มสังเกตมากขึ้น ไม่ไว้ใจเต็มร้อยเหมือนก่อน บางวันเธอเดินตามหลัง เห็นต้นเปลี่ยนเสื้อกลางทาง แล้วขี่รถออกไปในทางที่ไม่เคยบอก จนวันหนึ่งเธอตัดสินใจตามไป ห่างๆแบบไม่ให้รู้ตัว แล้วเธอก็เจอบางอย่างที่ไม่คิดจะเจอ เธอเห็นต้นยืนอยู่แผงหมู ใส่ผ้ากันเปื้อนเก่าๆ พูดกับลูกค้าเหมือนคนคุ้นเคย ข้างๆน่าจะเป็นแม่ตัวจริง เธอยืนอยู่ห่างๆ ไม่พูด ไม่เดินเข้าไป แค่ยืนมองแล้วน้ำตาค่อยๆไหล ไม่ใช่เพราะเขาจน ไม่ใช่เพราะขายหมู แต่เพราะเขาไม่เคยไว้ใจเธอเลย หนูนากลับมาบ้าน นั่งนิ่งอยู่หน้าระเบียง มองลานโรงสีที่ว่างเปล่า ในหัวมีแต่ภาพต้นกับแม่ ยืนขายหมูอยู่ข้างแผง หัวเราะกับลูกค้าอย่างสบายใจ เธอไม่ได้โกรธ แต่เจ็บลึกๆตรงที่เขาไม่เคยบอกอะไรเลย คืนนั้นเธอไม่พูดกับต้นสักคำ ทำกับข้าวแล้ววางไว้เฉยๆ เดินเข้าห้องไปเงียบๆ ต้นเห็นแล้วใจหล่นวูบ รู้ทันทีว่าอะไรบางอย่างมันผิดไป เขาเดินไปนั่งข้างจานข้าว ตักข้าวเข้าปากแต่เคี้ยวไม่ลง รุ่งเช้า หนูนาลุกไปตลาดแต่เช้า ไม่ชวนเขาไปด้วยเหมือนเคย ต้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปห่างๆ พอเห็นเธอหยุดที่แผงหมู ใจก็สั่นอีกครั้ง แม่หันมาเห็นหนูนา ยิ้มแล้วพูดเบาๆมาซื้อหมูเหรอลูก หนูนาหยิบถุงใส่หมูมาแล้วพยักหน้า จากนั้นก็พูดเสียงเรียบๆว่า แม่รู้ไหมว่าต้นไม่เคยเล่าอะไรเลย หนูรู้เรื่องทุกอย่างจากตรงนี้หมดแล้ว แม่ต้นนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆแล้วบอก แม่ไม่ได้ปิด แต่แม่ก็ไม่ได้เปิด เพราะต้นไม่เคยกล้าบอกเอง หนูนาน้ำตาคลอ หยิบเงินส่งให้แม่ แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณค่ะ ที่พูดตรงๆ แล้วเธอก็หันหลังเดินออกจากตลาด ปล่อยให้ต้นยืนอยู่ข้างแผง แบบพูดอะไรไม่ออก วันนั้นทั้งวัน หนูนาก็เงียบใส่ต้น ไม่ถามไม่คุยไม่สบตา ต้นเดินตามเหมือนเงา พยายามอธิบาย แต่ทุกคำพูดมันก็ไม่พอ เขานั่งลงที่พื้นข้างบ้าน ยกมือขึ้นลูบหัวตัวเอง แล้วพูดเสียงเบาๆกูทำอะไรลงไปวะ ค่ำวันนั้น เธอเอาเสื้อผ้าเก็บใส่กระเป๋า แค่2-3 ชุด แล้วเดินมานั่งลงข้างเขา ฉันจะกลับบ้านพ่อก่อนนะ ไม่ต้องตามมา ขอฉันอยู่คนเดียวสักพัก ต้นพยายามรั้งไว้ แต่เธอก็พูดแค่ว่าไม่ต้องพูด ฟังกันมาพอแล้วล่ะ เธอเดินหายไปกลางทางมืดๆ โดยไม่หันกลับมา เหลือแค่กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยอยู่ ต้นนั่งอยู่นานจนยุงกัดเป็นปื้น แต่ใจก็ยังไม่กล้าลุกไปไหน เขารู้แล้วว่าการโกหกมันไม่ใช่เรื่องสนุก โดยเฉพาะกับคนที่รักเราจริงๆ เพราะคำว่ารักมันต้องใช้ความจริงใจสร้าง ไม่ใช่เรื่องแต่งจากปาก หนูนาอยู่บ้านพ่อได้3 วัน ไม่พูดเรื่องต้นกับใคร แค่ช่วยงานเงียบๆ พ่อเห็นลูกสาวไม่ยิ้ม ก็รู้ว่ามีอะไรในใจ แต่ไม่อยากคั้นให้พูด แม่เองก็ได้แต่มอง แล้วถอนหายใจเบาๆทุกครั้งที่เห็นหนูนานั่งเหม่อ คืนวันที่4หนูนาเดินออกมานั่งที่ชานบ้าน มองดาวที่ไม่มีแสงเท่าไหร่ เธอหยิบมือถือขึ้นมาดูรูปงานแต่ง รูปที่ต้นยิ้มจนตาเป็นขีด น้ำตาซึมขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเสียดายผู้ชาย แต่เสียดายความไว้ใจ ในขณะเดียวกัน ต้นยังนอนอยู่บ้านหลังเดิม ห้องที่ไม่มีเธออยู่ข้างๆ ข้าวปลาก็กินไม่ลง มือล้วงกระเป๋าก็เจอแต่ใบเสร็จค่าของปลอม เขามองเสื้อผ้าในตู้ที่เคยยืมร้านมา ตอนนี้วางพับอยู่แบบไม่มีค่าอะไร ต้นเดินไปตลาด เจอแม่ยืนขายหมูคนเดียว เขายืนมองแล้วน้ำตาค่อยๆไหล แม่ไม่ได้ว่าอะไร แค่ถามเบาๆ แล้วจะเอายังไงต่อ ต้นตอบเบาๆ ลูกอยากขอโทษ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เย็นวันนั้น เขาเขียนจดหมายใส่ซอง แล้วเอาไปวางไว้หน้าบ้านพ่อแม่หนูนา ในจดหมายเขาเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรกที่แกล้งรวย ยันวันที่โดนจับได้ เขาบอกแค่ว่า ผมไม่ได้อยากเป็นคนรวย ผมแค่อยากเป็นคนที่เธอมองเห็น หนูนาเปิดอ่านเงียบๆ อ่านทุกตัวอักษร แล้ววางไว้บนตัก เธอยังไม่รู้จะให้อภัยหรือไม่ แต่ก็ยอมรับว่ามันเจ็บจริงๆที่โดนหลอก เจ็บที่เขาไม่เชื่อว่าเธอรักเขาในแบบที่เขาเป็น หลายวันผ่านไป หนูนาค่อยๆกลับมายิ้มได้บ้าง แต่ก็ยังไม่พูดถึงต้น ส่วนต้นก็ไม่พยายามตามง้อ แค่ส่งกับข้าวมาเงียบๆ วางไว้หน้าบ้านทุกเย็น พ่อเห็นแล้วก็ถอนหายใจ ผู้ชายแบบนี้มันก็แค่โง่เพราะกลัวจน เย็นวันหนึ่ง หนูนานั่งรอที่ลานบ้าน บอกให้ต้นมาคุยกันตรงๆ ต้นมาถึงด้วยหัวใจเต้นแรง มือเปียกเหงื่อ แต่พยายามเก็บอาการไว้ เธอวางน้ำหนึ่งแก้วไว้ตรงหน้า แล้วพูดว่านั่งก่อน หนูจะไม่เสียงดังหรอก ต้นนั่งลง สายตาหลบไปมา ไม่กล้ามองหน้าเธอตรงๆ หนูนาหยิบจดหมายที่เขาเขียนมา วางไว้บนโต๊ะแล้วพูดว่า หนูอ่านจบแล้วนะ ทุกบรรทัดมันจริงใจดี แต่ก็ช้าไปนิดหนึ่ง เธอไม่ร้องไห้แล้ว เสียงนิ่งมาก จนต้นรู้สึกจุกอยู่กลางอก หนูไม่ได้รักพี่เพราะพี่รวย ถ้ารวยแล้วโกหก มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย แต่หนูรักพี่ เพราะพี่ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่เสแสร้ง ต้นเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ พูดเสียงสั่นว่า พี่กลัวจะเสียหนูไป หนูนาไม่ตอบทันที เธอหันไปมองต้นไม้ข้างบ้าน ก่อนจะพูดต่อ แล้วพี่ก็เสียจริงๆ ไม่ใช่เพราะหนูทิ้งนะ แต่เพราะพี่ผลักหนูออกมาเอง ทั้งคู่เงียบไปพักใหญ่ มีแค่เสียงลมเบาๆ กับหมาเห่าจากบ้านถัดไป เธอลุกขึ้นยืน ปัดฝุ่นเบาๆแล้วพูดเหมือนคนใจเด็ด หนูไม่ได้เกลียดพี่ แต่หนูอยู่แบบนี้ไม่ได้ มันอึดอัดเกินไป ต่อให้รักยังไง มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าไม่มีความไว้ใจ ต้นมองเธอเดินหายไปในเงามืด น้ำตาไหลไม่หยุด เขาเพิ่งเข้าใจว่าการทำให้ใครเชื่อใจอีกครั้ง มันยากกว่าการแกล้งเป็นคนรวยเยอะ เธอไม่ได้ทิ้งเขา แต่ทิ้งความรู้สึกที่เคยสวยงาม เพราะมันเริ่มต้นด้วยคำโกหก หลายเดือนผ่านไปลานหน้าโรงสีเงียบลงไปเยอะ ไม่มีเสียงหัวเราะของหนูนา ต้นกลับมาอยู่บ้านกับแม่ ช่วยขายหมูทุกเช้า ไม่หลบไม่ซ่อนอีกแล้ว เขาใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา ไม่มีรถหรู ไม่มีเสื้อเชิ้ตแพงๆ มีแค่หัวใจที่ซื่อขึ้น เงินที่เคยยืมเพื่อน เขาทยอยคืนทีละบาท ถึงจะช้าก็ไม่คิดเบี้ยว เพื่อนเริ่มกลับมายิ้มให้ แม่เองก็เริ่มหายกังวล เพราะเห็นลูกชายไม่หนีอีกต่อไป ทุกเช้าต้นจะจดรายรับรายจ่าย สมุดเล่มเก่าที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้เต็มไปด้วยตัวเลขจริงๆ ส่วนหนูนาก็ไปช่วยงานที่โรงสีตามเดิม แต่ดูนิ่งกว่าเมื่อก่อน เธอพูดน้อยลง ยิ้มน้อยลง แต่ใจยังคิดถึงผู้ชายคนนั้นอยู่ทุกวัน ถึงแม้จะเจ็บ แต่ก็ไม่เคยเกลียดเขาเลยสักครั้งเดียว จนวันหนึ่ง หน้าร้อนปลายเดือนเมษา โรงสีมีงานบุญเล็กๆตามประเพณี คนในหมู่บ้านมารวมตัวกัน ทั้งเด็กผู้ใหญ่และเสียงกลองยาวที่ดังมาแต่เช้า หนูนานั่งอยู่มุมเดิมของลาน สวมเสื้อสีอ่อนกับผ้าถุงผืนโปรด แล้วต้นก็เดินเข้ามา เสื้อยืดธรรมดากางเกงเก่าๆ แต่มือถือตะกร้าผลไม้แน่น เขายืนอยู่ต่อหน้าเธอ ยิ้มแบบที่ไม่ต้องเสแสร้ง เหมือนครั้งแรกที่เจอกันจริงๆ คราวนี้ไม่ได้ยืมรถมาแล้วนะ เขาพูดเบาๆ แต่มาขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม หนูนาเงยหน้าขึ้นมองเขา แววตาเธอยังนิ่ง แต่ปากเริ่มยิ้มขึ้นนิดหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าควรให้ไหม แต่ฉันรู้ว่า พี่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว แค่ไม่โกหก มันก็ดีเกินพอแล้วละ เสียงกลองยาวดังขึ้นพอดี เด็กๆวิ่งเล่นกันรอบลาน ลมเบาๆพัดผ่านสองคนที่นั่งเงียบ ไม่มีใครบอกรัก ไม่มีคำหวาน แต่ทุกอย่างชัดกว่าครั้งไหนๆ เพราะความรักที่จริงใจไม่ต้องหรูไม่ต้องใหญ่ แค่ซื่อก็พอ และต้นก็กลับมาแล้ว ในชื่อเดิมๆที่เคยเป็น